ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตัน ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Deviantshop ร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูกปลอดภัย 100%ทางร้านจะมีกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ โอกาสออกถึง 80%เริ่มต้นเพียงแค่ 10 point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มดาบยูรุด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นเพียงแค่ 20 point นะฮะ แถมทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับ รางวัลใหญ่สูงสุดคือ 20,000 Robux นะครับ เพียงแค่ 20 point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีไก่ตันนะครับผม โอกาสออก 100%นะครับผมเพียงแค่ 39 point นะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็นไก่ตันนะครับ 6 หมัดผลตื่นนะครับเพียงแค่ 59 point นั่นเองนะครับ แถมทางร้านเนี่ยก็จะมีไก่ตันนะครับ ID level ตันนะครับ 6 หมัดผลตื่นนะครับ ดาบคู่ 100%นะครับเพียงแค่ 89 point นะฮะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะมี ID ไก่ตันนะฮะผลตื่นนะครับผม 3-6 หมัดนะครับเพียงแค่ 49 point นั่นเองนะฮะ ต่อไปเนี่ยจะมีไก่ตันผลโมจิตื่นนะครับผม mastery ครบนั่นเองนะครับพร้อม PVP นะฮะเพียงแค่ 139 point นั่นเองนะครับก็ซื้อไปแล้วสามารถพร้อมไป PVP ได้เลยนะครับทางร้าน Deviantshop เนี่ยก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับก็ฝากไปเข้าเพจของทางร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางร้านนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ
ดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกสคริปต์เอาของฟรีกันนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆแบบ แบบอะไรวะฮีโร่อะไรสักอย่าง มันคืออะไรใครเคยดูอ่ะผมไม่เคยดูอ่ะ ก็ของฟรีเนี่ยก็จะมีตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ของฟรีนะครับที่เราจะได้นั่นเองนะครับ ซึ่งของฟรีเนี่ยคือมันต้องทำยังไงบ้างอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ดีๆก็แปลงร่างเลย What the fuck มันบอกว่า ลูกสาวของ ได้โดน ฮะ โดนโจมตี เนื่องจากอะไรอ่ะคือเราต้องเอาชนะอะไรสักอย่างนะครับเราถึงจะได้ของฟรีนี่ ก็มีสคริปต์กับผมนี่เลยอ่านสคริปต์ขึ้นมาเลย ก็วางสคริปต์ไปนะฮะ นี่เลยกด run ไปหนึ่งรอบ มันเล่นยังไงของมันก็ไม่รู้อ่ะ ก็เปิดอันแรกนะครับผม คือมัน ฟาร์มอะไรวะไม่แน่ใจวะแต่ map มันกวนตีนดีนะครับผม นี่เลยโอ้เจกิเล อ๋อมันจะอ๋อแบบนี้เหรอ มากนะครับเราเพียงแค่ทำให้ค่าพลังดึงของเราเยอะๆพอคือรูปสายฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาค่ารูปสายฟ้าก่อนหน้ายันที่2นะ แล้วก็ อ่ะ โอเคไปเรื่อยๆแล้วไปอีกฝั่งนะครับ ค่าพลังเราต้องเยอะๆนะฮะ มันเป็นของฟรีอะทุกคนมันน่าจะได้หมดเลยนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้น้องๆเนี่ยตามผมมานะครับบินตามผมมาเลยนะฮะให้กดกระโดดออกเนาะ แล้วก็บินตามมานะฮะ นี่ก็มาสู้สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ดึงนะฮะ นี่เราชนะแล้วนะครับผม แล้วมันก็จะมีประตูลับเปิดแล้วให้เราเข้าไปนะฮะ เข้าไปเข้าไป นี่มันก็จะมีของไอเทมอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เปิดนะครับผม นี่แล้วเราก็จะได้ของฟรีมาที่เรียบร้อย นี่เลยนะฮะ มันเป็นหัวแอปเปิลใช่ปะ อย่างเดียวนี่เหรอ จบละ คืออย่างเดียวใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ คือแค่หัวแอปเปิลเนี่ยนะ เพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ แค่หัวแอปเปิลเนี่ยนะ ว้าว ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของฟรีกันหน่อยแล้วกันนะ โอเค ก็จะเป็นรูปแอปเปิลสีทองนี่เนาะ ซึ่งมันมีหัวไฮด้าด้วยนะครับ มันจะรีทุก 18 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งถ้าครบ 18 ชั่วโมงปุ๊บนะฮะ ไอเทมต่อไปก็จะมานะครับ ก็ให้เราไปนั่นแหละนะครับ ไปดึงข้อหรือว่าไปดึงเชือกกันนะครับ กับ ฮีโร่อีกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคือตัวเหี้ยอะไรนะฮะ ก็ของฟรีก็ map นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายฮะ map แซมอย่างนั้นเลย